สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อ iPad นะครับในปี 2024 ส่งท้ายปีผมเชื่อว่ามีเพื่อนหลายคนที่อยากจะให้ของขวัญตัวเอง หรือว่าจะซื้อของขวัญปีใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ iPad เป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่คิดว่าอยู่ในใจของหลาย ๆ คน เพราะว่าเดี๋ยวนี้แท็บเล็ตเองเนี่ยนะครับหรือพวก iPad เองเนี่ยนอกเหนือจากความบันเทิงที่มันให้เราได้แล้วนะครับเรื่องของการทำงานมันก็ยังเอามาทำงานได้ด้วย เพราะว่าทั้งประสิทธิภาพที่แรงมากพอ หรือเรื่องของตัวแอปที่ปรับลักษณะของการใช้งาน เพื่อให้ตอบโจทย์การทำงานได้มากขึ้น รวมถึงอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ถ้าเราสังเกตดีๆ พวก iPad เนี่ยก็จะมีทั้งปากกาหรือว่าตัว Apple Pencil นะครับ หรือจะเป็นพวกคีย์บอร์ดเองก็ออกแบบมาให้มันเหมาะสมการทำงานมากขึ้น คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องพกพวกแล็ปท็อปแล้วนะครับ อาจจะใช้แค่แท็บเล็ตในการทำงานตัวเดียวก็อาจจะตอบโจทย์การทำงาน เพราะงั้นมันก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่ผมคิดว่า มันดูเข้าถึงได้ในทุกคนแล้วก็ดูอรรถประโยชน์แล้วกันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ iPad ที่ Apple ยังวางจำหน่ายอยู่เนี่ยมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน แต่ว่าในวันนี้เราจะเปรียบเทียบแค่ 3 รุ่นนะครับ ก็คือเอาอธิบายก่อน 4 รุ่นเนี่ยจะมีiPad Gen 10 นะครับ เป็นตัวเก่า ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าถ้าใครเล็งๆอยู่skip หรือว่าข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น iPad ยุคเก่าแล้วนะครับ1เนี่ย2คือไม่รองรับ Apple Intelligence นะ 3 คือสเปคมันเก่ามากและใกล้จะเปิดตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับ ส่วน 3 รุ่นที่เหลือเป็นรุ่นที่ ผมมองว่ายังซื้อได้อยู่แล้วกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคก็มีความสดใหม่ เรื่องของการใช้งาน iPad เนี่ยผมว่ามันเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ค่อนข้างได้เปรียบพวก iPhone คือระยะการใช้งานมันจะยาวนานกว่า iPhone จะ 1-2 ปีเปลี่ยนครั้งแต่ iPad ผมคิดว่าสัก 3 ปีเปลี่ยนเนี่ยถือว่าโอเคเลยกรณีที่เรามีมือถือดีสักเครื่องหนึ่งนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ iPad ที่มีวางจำหน่ายก็จะมี mini นะครับ iPad mini เนี่ยตัว Wi-Fi นะผมเอารุ่นเริ่มต้นทั้งหมดเลยแล้วกัน iPad mini ตัว Wi-Fi คือ 17,900 บาทนะครับ ตามมาด้วย iPad Air ตัว 11 นิ้วนะครับ 21,900 บาท แล้วก็จะมี iPad Air ตัว 13 นิ้วด้วย กับตัว iPad Pro นะครับ Pro 11 นิ้วเนี่ยก็จะ 37,900 บาท นอกจากนี้ตัว Pro ก็เหมือนกันก็จะมี iPad Pro ตัว 13 นิ้วนะครับ อันดับแรกในการเลือกซื้อแท็บเล็ตนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของตัวหน้าจอแล้วกันนะครับ หน้าจอเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเป็นจอของตัวมินิแบบนี้ที่จอไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยนะครับ จอ 8.3 นิ้วเนี่ย ผมเชื่อว่า มันมีลักษณะการใช้งานเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วคือ 1 เน้นพกพานะครับ 2 เน้น entertain เน้นเล่นเกม เน้นอ่านพวกอีบุ๊กนะครับ จดบันทึกเป็นเรื่องรองลงมาและทำงานเป็นเรื่องที่รองน้อยที่สุดก็คือ ถ้าเกิดว่าจะใช้ทำงานผมคิดว่าจอมันเล็กเกินไปสำหรับการทำงานนะ ถ้าเราดูจากขนาดของจอมันเนี่ยจอมันไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ ก็ถือในมือพอดีพอดี เน้นอ่านหนังสือเน้น entertain อย่างที่ได้บอกไปนะครับ การทำงานเป็นเรื่องที่รองลงมา สมมุติว่าเราทำ pizza chart ขึ้นมา1ชาร์ตใช่ไหมผมว่ามินิเนี่ย ถ้าเป็นคนชอบอ่านอีบุ๊กนะ ผมให้ไปเลยแบบอ่านอีบุ๊กสัก 70%หรือว่า 60%ขึ้นไปมาตัวนี้เลย มันถืออ่านสบายนะครับ ปัดจอซ้ายขวาซ้ายขวา ขนาดมันพอๆกับ Pocket Book เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมาะกับการอ่านอีบุ๊กหรือว่าจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ โดยเฉพาะพวกเกมมือถือเนี่ย ด้วยความที่มันอัปเกรดตัวชิปเซตมานะครับ iPad mini ตัวล่าสุดเนี่ย มันได้ชิปเป็น A17 Pro นะครับ ไอชิปตัวนี้เป็นชิปที่อยู่ในตัวเดียวกับพวก iPhone 15 Pro Max นะครับก็ performance ก็ดีแล้วได้ RAM เนี่ยมันอัด RAM 8 GB มาให้เพราะว่ามันรองรับ Apple Intelligence นะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยนะครับนอกเหนือจากเกมมือถือทั่วไปที่เขาเล่นๆกันแล้วเนี่ยพวก Genshin Impact หรือว่า ROV หรือแม้แต่ PUBG เองนะครับiPad mini เนี่ยมันยังรองรับเกมระดับ Triple A ที่มันเคยเล่นในพวก iPhone ระดับ Pro ได้เล่นใน iPad ตัวบนๆได้ หรือจะเล่นในพวก Mac ได้ เช่นพวก Resident Evil Village พวกนี้ก็เล่นได้นะครับ หรือจะเป็นพวก Death Stranding ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เลย ก็ถือว่าเรื่องของการเล่นเกมสมมุติว่าผมคิดว่าสัดส่วนของความบันเทิงแล้วกันถ้าเรามองว่าอ่านหนังสือเล่นเกมเนี่ยเป็นสัดส่วนสัก 60%ผมว่า เล็งมาที่ตัวนี้ก่อนได้เลยนะครับ ราคาไม่ได้สูงมากด้วย ถัดมาจะเป็นเรื่องของการรับชมพวกภาพยนตร์ต่างๆนะครับ โอเคแหละจอเป็นจอ LCD ธรรมดานะครับ แต่ว่าข้อได้เปรียบของมันเนี่ยคือในเรื่องของ codec ต่างๆ เช่นถ้าเราดูพวก Netflix เนี่ยไอตัวนี้ก็รันพวก Dolby Vision ได้นะครับ หรือจะเป็นหนังทาง Apple เองก็มาเต็มนะ ทั้งพวก Dolby Atmos Dolby Vision เองก็ตามนะครับ ขนาดจอใหญ่กว่ามือถือเล็กน้อยก็ดูหนังดูซีรีส์ได้สบายตามากกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสัดส่วนจอเองด้วยก็ตามนะครับ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันมีขอบดำค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข้อดีคือซับไตเติลอ่ะมันก็จะขึ้นบริเวณด้านล่างแทน มันก็จะไม่กินพื้นที่ของตัวการแสดงผลนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เน้นพกพา เน้น entertain เป็นหลักนะครับสมมติว่าเมื่อกี้เล่นเกมไป60 ใช่ไหมดูหนังสักอีก 30%ทำงานอีกสัก 10%ตัวนี้รองรับตัว Apple Pencil Gen 2 นะครับ จดบันทึกได้ วาดภาพทำได้ไหมทำได้แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะผมรู้สึกว่าพื้นที่ในการสร้างสรรค์งานมันน้อยไปหน่อยนึงนะครับ อาจจะแนะนำเป็นตัวจอใหญ่กว่านั้น เช่นพวก iPad Air ไปนะครับ โดยรวมก็มินิเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ว่าลักษณะการใช้งานผมคิดว่ามันเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจบแค่ตรงนี้เลยสำหรับตัวมินินะครับ เพราะผมเชื่อว่าคนที่ซื้อมินิมาก็น่าจะมองเรื่องการทำงานเป็นประเด็นรองอยู่แล้วนะครับ เน้น entertain เป็นหลักตัวนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็เรื่องของ timing ของเขาเองเนี่ย ระยะการใช้งานของเขาเองเนี่ยค่อนข้างยาวนาน เพราะว่าตัวนี้มันใช้เวลาเกือบเกือบ3ปีในการเปิดตัวรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ซื้อวันนี้นะครับ การันตีเลยว่า 1-2 ปีใช้งานสบายๆนั่นเองนะครับ มาต่อที่ iPad Size Standard กันบ้างนะครับ Size Standard ของ iPad ในมุมผมคือ 11 นิ้วนะครับ ก็ปัจจุบันก็จะมี iPad Pro ตัว M4 นะครับที่เป็นจอ 11 นิ้วกับตัว iPad Air M2 ที่เป็นจอ 11 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เอามาเปรียบเทียบเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถเทียบกันตรงๆได้ เพราะว่านี่มันเป็นจอ 13 นี่เป็นจอ 11 อันดับแรกก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อว่าจะเอา Pro หรือ Air ดีนะครับ เรามาคุยกันเรื่องขนาดหน้าจอก่อนนะครับ ขนาดหน้าจอของ iPad เนี่ยผมว่าจริงๆ iPad เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์แท็บเล็ตแบบหนึ่งที่ผมว่าจอที่ขนาดแบบปกติสุขที่สุดของมันแล้วใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ overall ดี สมมติว่าเราให้คะแนนทั้งหมด 10 คะแนน จอ 11 นิ้วสำหรับผมนะ มันจะได้คะแนนประมาณ 8-9 คะแนนในทุกๆด้านนะครับ ส่วนไอตัวที่เป็นจอใหญ่เนี่ยโอเค จอใหญ่พื้นที่การใช้งานเยอะกว่านะครับ การแสดงผลเต็มตามากกว่าก็จริง แต่ก็จะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นแท็บเล็ตที่สมบูรณ์แบบนะครับ อาจจะโดดเด่นในบางด้าน บางด้านอาจจะไม่โดดเด่นขึ้นมานะครับ ผมสรุปให้ง่ายๆแล้วกันสำหรับจอ 11 นิ้วกับจอ 13 นิ้วนะครับ ให้ชั่งน้ำหนักดูในลักษณะของการใช้งาน ถ้ามองว่า pizza chart ของเราเหมือนเดิมเลย 100% นะครับ คิดว่าการทำงานในลักษณะของการทำงานพวกเอกสารที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เช่นเปิดไฟล์ Excel หรือจะเปิดไฟล์ Word ที่พิมพ์งานปริมาณค่อนข้างเยอะเนี่ยต้องมีการใช้แหล่งอ้างอิง เช่นเปิด 2 หน้าจอทำ multitask บ่อยๆ หรือบางคนอยากจะเน้นตัดต่อบนตัว iPad เอง ผมรู้สึกว่าตัว 13 นิ้วไม่ว่าจะเป็น Air หรือ Pro ทั้งคู่เนี่ยจะตอบโจทย์การทำงานพวกนี้ได้ดีกว่า เพราะว่าเวลาเราทำ multitask เนี่ยมันจะได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมากนะครับ เวลาที่เราแบ่ง 2 จอปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าให้ความรู้สึกที่โอเคกว่าในเรื่องของพื้นที่การทำงานต่างๆนะครับ แน่นอนว่าจอใหญ่แลกมากับการพกพาที่ไม่ค่อยสะดวกนักถ้าพูดกันตามตรงนะครับ เพราะว่าโดยน้ำหนักของมันเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นAir 13 หรือ Pro 13 เนี่ยมันเกือบเกือบ 400 กรัมนะครับ ถือว่าเป็นภาระประมาณหนึ่งแล้วด้วยขนาดที่ใหญ่เนี่ยถือเล่นมือเดียวแบบนี้นานๆ มีโอกาสล้าได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่ เน้นใช้งานที่โต๊ะหรือว่าใช้งานที่มันไม่ต้องแบบใช้ในความคล่องตัวในการใช้งานมากนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองที่ตัว 11 นิ้วนะครับ 11 นิ้วเนี่ยจะเป็นขนาดที่ผมบอกว่ามัน overall ที่สุดเพราะว่าอะไรนะครับ ทั้งในเรื่องของการรับชมภาพยนตร์ต่างๆ เฮ้ยผมว่าโอเคสำหรับการที่เราจะเอาไป ดูหนังนะครับ มันได้จอที่ใหญ่เต็มตามากขึ้นนะครับ ได้ในเรื่องของการทำงานนะครับทำงานเอกสารผมว่ามันพอได้นะ ถ้าเกิดเปิดจอเดียวเป็นหลัก ไม่ได้แบบมีแท็บแยกขึ้นมาบ่อยๆ หรือจะเป็นในเรื่องของการตัดต่อ ผมว่าถ้าเกิดไม่ได้เน้นว่าไทม์ไลน์ต้องแบบ ยาวมากๆหรือเยอะมากเนี่ย ผมว่าตัวนี้มันก็อยู่ในระดับหน้าจอที่ผมว่าพอดีกับการใช้งานนะหรือจะเป็นในเรื่องของการเขียนการจดบันทึก ผมคิดว่าถ้าเป็นการเขียนการจดบันทึกนะครับ ผมว่าพื้นที่ตรงนี้โอเคกว่าในเรื่องของการจดบันทึก เพราะว่าขนาดมันนะถ้าเราเทียบดีๆ มันก็อยู่ประมาณกระดาษพวกเกือบเกือบ A4 นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของการจดบันทึกที่เรากะระยะง่ายกว่า แล้วก็เวลาเปิดไฟล์เอกสารแล้วสมมุติว่าน้องๆซื้อไปใช้ในการเรียนหนังสือนะครับ บางทีอาจารย์ส่งไฟล์ PDF มา มันจะเป็นไซส์ของ A4 ใช่ไหมเปิดบนตัวนี้แล้วก็จดบันทึกลงไป ผมคิดว่ามันให้ความรู้สึก ใกล้เคียงกับการใช้งานพวกกระดาษมากๆเลยนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของการวาดเองนี่ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของพื้นที่มันมีพื้นที่ให้เล่นพอประมาณหนึ่งนะครับ พกพาก็สะดวกด้วยเพราะว่าเห็นปะเครื่องมันถือมือเดียว สบายๆนะครับ ไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเป็นภาระในการพกพาจนเกินไป เพราะงั้นตัวขนาดหน้าจอไอ้11 นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นขนาดหน้าจอที่ค่อนข้าง perfect สำหรับการเป็นแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนตัว 13 เนี่ยก็อย่างที่บอกไปแหละ ถ้าสมมุติว่าต้องเปิดทำงานที่มันเป็น 2 หน้าจอบ่อยๆนะครับ ก็ 13 นิ้วตอบโจทย์แน่นอน แต่ว่า 13 นิ้วก็จะมีข้อสังเกตบางอย่าง เช่น ในลักษณะของการใช้งานที่เราจะต้องเพ่งสายตาจุดใดจุดหนึ่ง เป็นเวลานานมากๆ เช่น การอ่านหนังสือหรือว่า หรือแม้แต่การอ่าน paper สมมติอาจารย์ส่ง paper มาให้ใช่ไหมเราซื้อตัว Air 13 นิ้วมาเนี่ย ด้วยความที่ขนาดมันค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาที่มันแสดงผลเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบ่งหน้าจอเป็นครึ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าโดยปกติเราก็ใช้งานจอใหญ่ๆถ้าเป็นการอ่านหนังสือเนาะเราก็ไม่ค่อยแบ่งครึ่งจออยู่แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันจะต้องใช้การกวาดตาค่อนข้างเยอะเวลาที่จะอ่านหนังสือต่อหนึ่งหน้านะโอเคแหละการแสดงผลหน้าหนังสือจะทำได้เยอะกว่า แต่ว่าสายตาเราที่มันมองตัว iPad มันจะต้องแบบกรอกตาไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดมันไม่เหมือนกับตัว 11 นิ้วนะครับที่เรามองแค่จุดกึ่งกลางแล้วมันแทบจะไม่ต้องขยับสายตาเลยเพราะงั้นในเรื่องของการอ่านหนังสือเนี่ยผมคิดว่าตัว 13 อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ 13 จะเหมาะกับการทำงานเหมาะกับถ้าชอบดูซีรีส์เนี่ยตัวนี้ก็ใหญ่เต็มตาเพราะว่าไซส์จอมันก็เกือบจะเท่ากับพวกแล็ปท็อปแล้วนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลือกกันบ้างว่า โอเคสมมติว่าเราเลือกไซส์หน้าจอได้แล้วโอเคเราจะเลือกแค่ตัวสมมติเราจะเลือก 11 นิ้วหรือจะเลือก13 นิ้วก็ตามเนี่ย Air หรือ Pro ดีนะครับผมอธิบาย positioning ของ iPad ให้เข้าใจง่ายแบบนี้แล้วกันนะครับ iPad เนี่ยถ้าถามว่าตัวไหนเหมาะกับ คนทั่วไปสมมติว่าเอาเป็นคนส่วนใหญ่เลยแล้วกันนะครับ สักผมว่าสัก 70-80% iPad Air เพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วนะครับเพราะว่าทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพเองก็อยู่ในระดับที่แรงเลยแหละมันถ้าเทียบกับแท็บเล็ตตัวอื่นเนี่ยผมว่ามันแรงกว่าแท็บเล็ตตัวท็อปหลายๆตัวด้วยซ้ำไปแม้ว่ามันจะเป็นแค่ตัวแบบตัวรองก็ตามแต่ว่าใน positioning หรือว่าในตำแหน่งของตัวผลิตภัณฑ์ของมันเองเนี่ยนี่คือ iPad สำหรับคนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับคนที่แบบต้องการไปสุดทางในแต่ละด้านแล้วกันนะครับ iPad Air เนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับทำงานโอ้สบายเลยชิป M2 นะครับชิป M2 เนี่ยอยู่บนพวกโน้ตบุ๊กพวก Mac เนี่ยยังคงใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นแค่ iPad Air M2 เนี่ยประสิทธิภาพชิปเซตหายห่วงแล้วนะครับแรมอะไรพวกนี้ก็ให้มาเยอะพอที่จะรันพวก Apple Intelligence ได้อยู่แล้วโดยพื้นฐานของมันนะครับ เปิดงานเอกสารที่มีความซับซ้อนมีข้อมูลก็เปิดได้ค่อนข้างเร็วแต่งภาพสีจอของมันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานอยู่แล้วอาจจะไม่ได้แบบเรื่องของรายละเอียดต่างๆจะไม่ได้ชัดเท่ากับพวกจอที่เป็นXDR ของทางตัว iPad Pro นะครับแต่ถามว่าสีจอของ iPad Air ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับโอเคมากๆความสว่างหน้าจอถือว่าเร่งอยู่ในจุดที่โอเคอยู่แล้วนะครับหน้าจอเองมีการเคลือบสารกันแสงสะท้อนมาก็ทำให้เวลาที่ใช้งานเรื่องของแสงสะท้อนโดยปกติ ก็จะน้อยกว่าหน้าจอปกติอยู่แล้ว ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับ iPad Air รองรับทั้งตัว Pencil Pro นะครับที่เป็นตัวใหม่ รองรับทั้งการเชื่อมต่อกับพวกคีย์บอร์ดอาจจะเป็นใช้คีย์บอร์ดตัวเก่าซึ่งมันก็สามารถทำงานได้นะครับคีย์บอร์ดตัวเก่าเองของ Apple เนี่ยมันก็จะ มีตัว trackpad มาให้อยู่แล้วมีตัวแป้นที่เป็นแป้นไทยนะครับสามารถใช้พิมพ์งานได้มีตัว LED backlit อยู่ข้างล่าง มีปากกาเนาะพูดไปแล้วเนาะปากกาก็ใช้สามารถใช้ในการเขียนการจดบันทึกการวาดได้เพราะว่าตัวปากกาตัว Pencil Pro เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกับในตัว iPad Pro เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ Hover การบีบการเปลี่ยนเครื่องมือ หรือจะเป็นการตอบสนองเนี่ยผมว่ามันอยู่ในระดับที่ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ มันจะมีจุดที่ตัว iPad Air ยังสู้ Pro ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกแน่นอนชิปเซ็ตนะครับสองเป็นเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ จอ iPad Air มันจะเป็นจอแค่ 60 Hz ซึ่งผมคิดว่าในลักษณะของการใช้งานทั่วไปมันก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็โอเคอยู่นะครับ ในเรื่องของตัวสีสันหน้าจออาจจะสดไม่เท่าตัว Pro แต่ว่ามันก็อยู่ใน standard ของทาง iPad เรื่องของตัวลำโพงเองเนี่ยลำโพงของ iPad Air นะครับมันจะให้ลำโพงมาแค่ 2 ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว 11 หรือ 13 นิ้ว จะมีข้อแตกต่างแค่ว่าฮาร์ดแวร์ตัวเดียวกันแต่ว่า 13 จะเสียงดีกว่า เพราะว่าพื้นที่ข้างในเยอะกว่านะครับเขาจะทำเสียงได้ดังกว่าเสียงเบสที่ดูชัดเจนกว่าตัว 11 นิ้ว ในขณะที่ตัว iPad Pro มันจะมีลำโพงทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แน่นอนว่าเสียงลำโพงจาก iPad Pro เนี่ยให้เสียงที่ดีกว่า iPad Air อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว Pro ราคาก็สูงกว่าส่วนต่างเนี่ยเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะที่ iPad Pro จะทำทุกอย่างได้เหนือกว่าตัว iPad Air แต่ว่าในมุมผมถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วไป ผมคิดว่ามันพอแล้วเล่นเกมตัวนี้ก็เล่นเกมได้เหมือนกับตัว Pro เลยไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือทั่วไปเกมบนแท็บเล็ตหรือจะเป็นเกมพวก Triple A port มาลงก็ผมว่า performance โอเคต่างสู้ Pro ไม่ได้แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ทั้งหมดนะครับเรื่องของแบตเตอรี่เอง iPad Air ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานของตัว iPad แหละใช้งาน 1 วันค่อนข้างโอเคอยู่นะครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของตัว iPad Pro กันบ้างถามว่าใครเหมาะกับ iPad Pro ก็ตามชื่อของมันนะครับผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่มันเป็นตัว Pro ผมยกเว้น iPhone ไว้อย่างหนึ่งละกันเพราะ iPhone ส่วนใหญ่ทุกคนซื้อตัว Pro กันเนาะ iPad Pro เนี่ยออกแบบมาลักษณะเดียวกับ MacBook Pro เลยนะครับคือหลายๆคนพอเห็นราคาเนาะอย่างสมมติเราเทียบกับ MacBook เนี่ย MacBook จะมี MacBook Air กับ MacBook Pro ใช่ไหม หลายๆคนพอเจอราคาของ iPad Pro เข้าไปก็ รู้สึกโอ้โหทำไมราคามันสูงจัง เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับงานระดับ Pro นะครับระดับ Pro นี้คืออะไร เช่นสมมุติว่าต้องตัดต่อ ระดับ Pro นะครับสมมติตัดต่อบนตัว iPad เองเนี่ยตัวนี้ก็จะให้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าเพราะชิปเป็น M4 ตัวเดียวกับพวกใน Mac mini ตัวเดียวกับใน MacBook Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เพราะฉะนั้น performance สูง RAM ก็จะให้ RAM มาที่สูงกว่าทำงานพวก Apple Intelligence โดยรวม performance ก็จะดีกว่า หรือแม้แต่การเล่นเกมเองนะครับ ในเกมเดียวกันมันจะเริ่มต่างกันที่การตั้งค่าแล้ว ถ้าเป็น iPad Pro เนี่ยจอมันเป็น ProMotion 120 Hz ใช่ไหมครับ เกมมือถือส่วนใหญ่ เช่นตอนนี้นะ Genshin Impact ROV เนี่ยสามารถเล่น 120 เฟรมได้แล้วบน iPad Pro นะฮะที่ตัว iPad Air จอ 60 Hz จะเล่นได้แค่ 60 เฟรมนะครับ หรือจะเป็นพวกเกมระดับ Triple A เองด้วยความที่ชิปเขาแรงกว่านะครับ สมมติว่าเราเทียบกันอย่าง Death Stranding อย่างเงี้ยถ้าเล่นบน Pro เนี่ยปรับสุดจะรู้สึกลื่นกว่า Air เนี่ยถ้าปรับสุด เล่นลื่นเหมือนกัน แต่ว่าในบางช็อตที่มันมีการขยับเขยื้อนเยอะๆ หรือว่ามันใช้ มันมีการ render พวกฉากเยอะๆ จะพบอาการแบบแอบหน่วงๆบ้างเล็กน้อย ก็พอให้กวนใจแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เพียงแต่ว่าใน Pro มันจะเล่นได้ดีกว่านั่นเองนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของตัว กล้องเองนะครับ กล้องของตัว iPad Air iPad Pro ถ้ากล้องหน้าผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็จะมีแค่ตัว iPad Pro เนี่ยกล้องหน้าเขาจะมาพร้อมกับการปลดล็อกตัวเครื่องด้วยตัว Face ID ซึ่งมีความปลอดภัยมากกว่าสะดวกสบายในการใช้งานมากกว่านะครับ มีเรื่องของตัว LiDAR เพิ่มมา ส่วน iPad Air ก็จะปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ถนัด เพราะว่าตำแหน่งของมันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างแปลกเวลาที่เราประกอบกับตัว Magic Keyboard นะครับ ส่วนตัวกล้องหลังเอง ณ วันนี้ทั้งคู่เหลือกล้องหลังตัวเดียวเท่ากันแล้วนะครับ แต่จุดเด่นของตัว iPad Pro คือมันมี Flash Dual Tone มาให้ อันนี้คือประเด็นที่1นะครับ2คือมี LiDAR มาให้ เพราะว่า ด้วยลักษณะของการใช้งานเนี่ย LiDAR เนี่ยนะครับมันจำเป็นกับแอปบางแอป เช่น ลักษณะของการที่เป็น Interior เป็นสถาปนิก บางทีเราใช้ LiDAR ของตัว iPad Pro เนี่ยกับแอปที่รองรับเนี่ยในการวัดระยะของห้องของอะไรต่างๆ ได้นะครับ ก็จะมีผลในการใช้งานตรงนี้ หรือว่าจะเป็นการใช้งานพวก AR ต่างๆ การที่จะวางวัตถุลงไปในโลกเสมือนจริง เวลาเราเปิดใช้งาน AR เนี่ย iPad Pro ก็จะทำได้ดีกว่านะครับ ถ้าให้สรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ iPad ในการเลือกซื้อนะวันนี้นะครับ ถ้าเน้น entertain เป็นหลักไม่ได้เน้นในการเรื่องการทำงาน ผมอยากจะเชียร์เป็นตัวมินินะ เพราะว่าเขาก็จะได้ขนาดที่พกพาได้สะดวกจออยู่ใน sizing ที่แบบพกไปไหนมาไหนก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบเป็นภาระกระเป๋ามากจนเกินไปนะครับ ประสิทธิภาพแรงด้วย แรม 8 แล้วด้วย เล่นเกมก็ดีอ่านหนังสืออ่านอีบุ๊กเนี่ยคือฟินมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ จดบันทึกพอได้ทำงานเป็นส่วนน้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้ก็เริ่มต้น 17,900 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ตัวที่มันกลางๆที่สุด แนะนำเป็น iPad Air นะครับ ประมาณว่าอาจจะอยาก play safe เฮ้ย ก็เล่นเกมเหมือนกัน แต่ว่า มันก็จะต้องมีเอามาทำงานบ้าง ก็ผมว่า iPad Air นะครับ ตัว 11 นิ้วกับราคาเริ่มต้น 21,900 บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดู overall ที่สุดละกัน อาจจะพกพาสะดวกน้อยกว่ามินิแต่ว่าในเรื่องของการทำงานมันก็ได้เปรียบกว่าพื้นที่หน้าจอเขาใหญ่กว่าชิปแรงกว่าด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครต้องการความเป็นที่สุด แล้วก็รู้สึกว่างบประมาณกับราคา 37,900 บาทมันไม่ใช่ปัญหา ผมก็เชียร์ iPad Pro เหมือนกัน เพราะว่า iPad Pro มันให้ทุกอย่างที่ performance ที่ดีที่สุด ทุกอย่างที่ดีที่สุดที่ Apple มันจะทำได้นะวันนี้ก็ใส่มาอยู่ในตัว iPad Pro ตัวนี้รวมถึงแม้แต่ว่าขนาดตัวเครื่องเองอ่ะมันก็จะแอบมีความบางกว่า iPad Air ด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆมาก เพราะชื่อ Air แต่ดันหนักกว่าหนากว่า iPad Pro นั่นเองนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆช่วยในการเลือกซื้อ iPad ให้ตัวเองในช่วงส่งท้ายปี 2024 ได้นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเดี๋ยว Apple มันเปิดตัว iPad Gen 11 เดี๋ยวผมมาทำคลิปเปรียบเทียบการเลือกซื้อให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ